แต่มันกับมันคือกันขาเรามันกลัว
มันแมนอยู่บ่ค่ะขาเรามันกว่า
แม่น
นั่นเด้โอ้มาเด้อขวัญเอ้ยตัวหนึง
ตัวนึง
โอ้
โอ้ย
อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ
ตัวนึงมันจุบอยู่ตา
สะดุ้งบ่ถึงข้าง
ถือยื่นแล้วนี่
สลันสลันมันก็ดองลงไปเหรอในนี้
มันลองมีแต่มันสิจุ่ม
จอมจิ
บ่ลงดอก นะ
ฟังผลถึกแล้วค่ะ
ว่ากัน ไปว่ามันจะกินซื้อมันกินนั่งกินมันเมาอยู่หั่น
มื้อนี้ปลามันเอิดค่ะพี่น้อง
อยู่หั่นเนาะจะมันยอมแบบโอ้ อย่างแต่ว่าทั้งนั้น
มีลำเนาะมันมีอยู่สักคน เมื่อก็ยังถ่ายนั่งถ่ายเลย
โดดบ่นี่
ด้วยนะ นั่น
นั่น
กระดอง
แน่เด้
นั่น
มาแล้วโอ้มาเด้อขวัญเอ้ย
นั่น
เสได็ปิ้งอยู่เนาะค่ะมื้อนี้
หกโต
เอามาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย
ตัวที่หกบ่ป่ะ
ถ้าพอหาคลิปได้นั่งกับเจ้า ลูกเป่าอ่ะ
อืม ค่ะ นั่นเด้หันเด้ หู
ลุบหู
โอ้ยเนาะนี่เด้ โอ้
ไอ้นาง เจ็บตัว อุ้ย
ขามันก็ไม่ปวด นี่มานั่ง ลุงผสมคนเลยล่ะ
เมียน คือเพื่อร้านเอาเป็ด
นั่นเด้บาทสองบาทตานี้
อืม
ปลาอีไทยพร้อม
ไปไทยตัวนึง
ปลาอะไรปลาไทยวะ
ปลานางไทย
ปลานางไทยวะ
ปลานางไทย
ภาษาไทยมาแล้วโอ้ขอระวังมันเสียสิ ได้ก็ได้แล้วว่าสำนักก็แกล้งว่าโทรมาหาเหรอ ได้แล้วโทรเลยโทรไปกันนะเฮ้ยว่า
นี่ดี โอ้โห
ตัวที่10
กำลังใจในการยก
ได้ตัว10แล้ว
เอาร้านคือบ่มีจักโต
มันสิมีดอก
โอ้เนาะกดเล่นมัน
เวลาเอากระเป๋าอันไว้ก่อนเดี๋ยวหมดนี่
ไปจังบาทแล้วว่าเพิ่นลูกเพิ่นสร้างให้ก็400
เอาเสียบ ให้มันเสียบเลยทั้งนั้น จับ
อุ้ยออก
ใส่
เราไป
โดดเสย
ใส่พ่อ
รถจับแล้ว โดดวิ่งไปละ
แหน่ยังอยู่
เห็นแล้วบ่ตบกกหูมันไหว
บ่ตบเอาตัวนี้
บอก
11
11
ไม่ไปไงเท่ก้นหมอลูกเบิ่งต้นสิคำ
นั่นละนั่นละ
เอาสมัยว่าเวลาเราหนับปลาที่ว่าตายก็หนามันหนีเอา
ฝนมันสิมาอยู่นี่
ป่าทาน้ำ เฮ้ยนี่ พลือดิ
ฮึม
โอ้หนูก็นึกว่ามันออกยังอยู่ใครอยู่
12แล้วนะ
12 12ตัวแล้วจ้ะ
ว่าลาที่กันลูกเป้าเลย
ท่อมแล้วได้ปิงแล้วค่ะ
เอางาปั่น ที่ได้ซื้อไปนับแต่ไม่กี่นับซื้อ
ตั้งนี้ก็สิได้ตกคือกันคันฝนฮอดน้ำนิ่งๆมันสิมันถือคันฝนตก จับแจะแน
แน่เริ่มมาเลย
่
13ตัวแล้ว บาทละตัวก็เอาโลดค่ะ
13
อ๋อนั่งท่านไหนที่กันนะนาย
สงสัยมันเป็นคืออีพอตอนขามมาเลย ยกสามเทื่อล่ะ
ใจเย็นๆ กันถือ กันมองหันกันถือกะ พูดกัน ที่ข้าวจะเป็น
ทันดี มาอย่างรุนแรงตัวนี้นะ16 ตัวแล้วค่ะ
16 16ไอ้ไหนก็16แท้ๆนั่น
เห็นดิได้คักคัก
ได้คัดเอาถุงปัน ตัวนั้นหอยไปหันก้อน โอ้ อย่าข้างเด้อ
หันดิ17
17แท้ๆ
แม่น
ห้าห้าเนี่ย
17โตบ้านละโตค่ะ ยังพอว่าได้เก็บ มีได้บาทละ2บาทละ3บาทละโตก็เอาแล้ว
เอาตัวก็100 บาทแล้ว
แมนค่ะ100 บาทกับ100โต
เออ ว่ามันถือแม่มันเมียงอนอยู่
โอ้ยอ๋อ
เอาตัวมันคาดจ้ะ เดี๋ยว ไม่ใช่หลักเดี๋ยว
ฮันเด18สันตัวนี้
โอ้ ย เจ้าหน้าไง
พวกมันที่พ่อหายไปเซเว่นอย่างมัน
18ตัวนี้นั่น
เดี๋ยว18 18
<laughs>
เนาะต้นทางล่ะ ต้นทางเนาะ
โอ้สนิทเซิงเด้อ
แกนึกฟังก่อนเดี๋ยวที่หัวแค่นอกไปตัวแก่กากลงมา นู้นเราจะตากฟ้าแล้วคุยกันหนึ่งวัน
ตากฟ้าหนุตกแน่นอน
ตากฟ้าจะได้เขา ก้อนเดียวซื้อหัวเนี่ยมันก็อาลงมา
ลงมาเลยเว้ย สั่นไปสั่นมา
เก่าแล้ววะ
นับอยู่บ่นี่
บ่
มีนับเนาะ
นับมันละกัน
มีนับเป็น19เลยตัวนี้ แต่ก็เอาคือเก่า
เอาอยู่ ไปสอง
หืม
โอ้หาตัวเข้าไปหาตัว
สาม
ไว้คือเป็นสหัน
กลับมา
มดบ่ค่ะ โอ้ยังอยู่19โตแล้ว บาทนี้นะ ได้19โตแล้ว
ใจเย็น
เล่นไปกันหน้าคุณเนาะ
แล้วแต่ยัง มันอยู่ในอย่างนี้แหละ
มันเต้นโซ่ซื้อดอกก็ว่าไปมันเต้นโซ่
อึบอึบอึบ โดดไหมแน่ โดดอีดิ
มันโดด
คือเป็นตะหลายแทบาทนี้
นั่น นั่น
จุ๊บ
นั่น
จุ๊บ
โอ้จักโตค่ะนี่อุ้ยช็อตเด็ดเลย
จุ๊บสามสี่ เริ่มนับเจ้าโต
23
อันว่างยานี่19
19 20 23
23เนาะค่ะ โอเคเลยบาทนี้ช็อตเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นมันหันสิมีบาปอยู่ตัว แล้วแม่ก็คือตลอดได้ฟัง
อืม
เป็นห้อง2 ทุ่ม
หืม
เฮ้ย
นี่เด้
เที่ยงจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
24 25ตัว
เต็มทางแล้วมันอยู่
ได้ 25ตัวแล้วค่ะโอ้ยดีใจเด้
ถอดหัวถอดหัวตัวนี้
โอ้ย พี่น้องเอ้ยสิเมื่อเลยได้บัดนี้ฮอดเวลาเสด็จกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยว มือใหม่ผุนละยังสิพามาเบิงเพิ่นยกอีกค่ะพี่น้องเอ้ย นี่สิเมื่อเลย ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะจังใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นั่น